โม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
มากราบขอพรหลวงปู่ครับผม ขอให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จเบิดหนี้เบิดสินลำลำรวยๆสุขคนเด้อครับหลวงปู่
ให้อยู่ได้กินนี่ล่ะอันนี้
พออยู่พอกินก็เอาดอกครับหลวงปู่
อันค่ารถก็บ่พอพะนะ เป็นค่าธนาคารก็บ่พอก็เลย ไว้พรไปก็เลยว่า
ก็มาขอน้ำหลวงปู่นี่แหละครับผม ทางงวดรถก็ได้
หลวงปู่ก็ไปซื้อที่ต่อก็เลยบ่พออีก
ครับ โอ้คณะบอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้อมถวายหลวงปู่หนึ่งแสนบาท ค่าโตเมื่อนี้เบิร์ดแอดแสก ค่าจ้างหมอลำเบิร์ดแอดแสกค่าหลวงปู่เพิ่นซ้ำมาเพิ่นมาเหรียญฟรี
อันสิร้อยไปเบิ่งอยู่ดอก
หลวงปู่สิร้อยไปเบิ่งอยู่สั่นครับ อุ๋งอิ๋งถวายเสียงหลวงปู่บ่มื้อนี้ ครับผมเอา เริ่มเลยครับผม
ก็สิจื่อเพลงได้บ่ล่ะ
สาธุสาธุสาธุนะครับผมต้นโจยุมาวิน เมื่อนี้พร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มากราบขอพร นำหลวงปู่ศิลา
พี่น้องเขาก็ฟังเอาเด้อหลวงปู่สิใบ
เป็นบุญของลูกหลาน
ร้อง เพลงฮันนี่พะนะ
สาธุครับสาธุครับเดี๋ยวพี่ลาเดี๋ยวลองถวายเสียงให้ หลวงปู่ฟังเพลงในฮันนี่เด้อลูกเด้อ
แรกแรกเพลงก็ได้
แรกเพลงก็ได้ พี่น้อง ขึ้น มหาชนครับ
อันที่ยังออก
มา
อัน อันนอนรับจะว่ากับเตียง
น้ำตาหล่น
ขออนุญาตเด้อจ้ะ
บ่มีดนตรีดนหยังเต
วันนี้นะครับหลวงปู่ก็ ไม่มีดนตรีแต่หลวงอุ๋งอิ๋งจะร้องถวายเสียงให้หลวงปู่
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักมันเดิม
เห็นแต่ข้างหลังพี่น้องที่ข้างหลัง
แบ่งใจให้กับ ไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้หัวใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิง ทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซบยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขาดอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้างมาลายยิ่งยิ่งไฟทวินเผาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยก็เฮาบ่สวยเขานั้นหันเดือเกิดมาจนบ่มีหมองเสือคือสันผู้ดีรักคนตีมองมนพ้นคมช่างเขาดักชั่วเข้าให้จอยถอยจะแล้วสักคนตัวเก่งมาถอยยังจริงใจบุญมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือช่างก็จะคอยพี่จ๋า อย่าปล่อยให้น้องคอยอกตร
คือเป็นอาการปิตินะครับเป็นอาการปิติ
ม
แม้กระทั่งพระอริยสงฆ์ก็เกิดไม่ได้
ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ หากไผนั่งก็บอกว่าผู้ชาติเจ้าใจมันกันไหม
อาการปิติ คือความ ความสุขอีกอย่างหนึ่ง
รักแต่อายขอรักความจริงหญิงใจเดียวเบิ่งแลคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่แล้วขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขา
ความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่ง เราต้องปฏิบัติดู การดูเรานั่งเคย ไปศึกษา
คนอกตรงแสนเศร้า
มา
อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลไหลมวนสู่มือเต็มห้องเหลือที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่
อาการปีติสามารถเกิดขึ้นได้กับคนที่ ปฏิบัติธรรม การปฏิบัติเรื่อยๆเมื่อเกิดการปิติความสุข
ทนมาเป็นปี
ก็จะทำให้น้ำตาไหลได้
พอหลงเจ้า
ไม่ว่าจะเป็นพระอริยเจ้า
ขอบคุณค่ะ
เงินโศกเงินหมานเงินเฮงตัวลูกนี่เห็นบ่นั่นสาธุหลวงปู่ครับ หลวงปู่ให้ติป ครับนี่แหละครับหลวงปู่ครับประมาณนี้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงยกมือขึ้นแล้วนับให้พระอาจารย์หน่อย
นับในลูกทั้งหมดสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อย
ห้าร้อย
บ่บ้านแพงแต่อย่าโยกน้ำเพิ่นเด้อ
คือสิแจกแจกวัตถุมงคล
นับให้หน่อยครับขอตัวแทนนับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนับ
หลวงปู่สิให้ขวัญถุงตัวละร้อยล้าน เออ หลวงพี่หลอดเอาเอาเงินกีบมานำนะครับ
เอาหนึ่ง หนึ่ง สองนับแล้วมือลงสองแล้ว นับแล้วมือลง สี่ห้าหก
นับมือเลยนะยืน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  ยืนเดี๋ยว เดี๋ยวเจ้ายืนเลยเจ้าจำหน้าได้อยู่
เดี๋ยวไปนั่งไปยืนนั่น
มันจำหน้าได้อยู่ ยกแบบ เอาเพิ่นนับไปเนี่ย เพิ่นนับละติ เพิ่นนับไปเนี่ย
ให้หนังค่ายก็พันล้านเด้อหลวงปู่เด้อ